ด่วนค่ะ ไม่ให้เข้าใกล้สาวนุ๊กสุทธิดาส่งผลร้ายต่อคนอื่นค่ะสำหรับสาวนุ๊กเธอได้เข้ารับการรักษาผ่าตัดไทรอยด์บวมไปเมื่อก่อนหน้านี้ และพบว่าความผิดปกติเกิดขึ้นที่ต่อมน้ำเหลือง โดยตรวจล่าสุดนั้นเผยว่าเป็นเซลล์มะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะทำให้เจ้าตัวต้องกลับมารักษาตัว เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะสาวนุกก่อนหน้านี้เธอได้มีการโพสต์ภาพเป็นสายข้อมือขณะเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลพร้อมระบุแคปชั่นว่าการรักษาขั้นที่ 2 ทานเคมีบำบัด #อย่าตกใจไปสบายดีมากๆร่าเริงเบอร์ 10 แต่ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะไม่ได้มึนเคมีแต่อิ่มมากค่ะเพราะว่าทานไม่หยุดปากเลยตั้งแต่เที่ยงถึง 5 โมงและเดี๋ยวเราจะทำรีวิวห้องตะกั่วให้ชมนะคะท่ามกลางแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เธอกันเพียบค่ะล่าสุดเธอได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการป่วยว่าเป็นคืนแรกที่ต้องทานยาเคมีบำบัดรักษาเพื่อไปฆ่าเชื้อมะเร็งซึ่งเป็นผลพ่วงจากครั้งแรกที่ผ่าตัดไทรอยด์ตอนนั้นที่เอาชิ้นเนื้อไปตรวจรอบแรกไม่มีอะไรพอตรวจอีกครั้งปรากฏว่าเซลล์มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเลยต้องไปให้เคมีบำบัดไม่ใช่การทำคีโมนะแต่เป็นการกลืนแร่ล่าสุดเธอได้มีการเผยค่ะว่าเธอต้องเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดใช้วิธีการกลืนแร่เข้าไปเพราะว่าต้องใช้เวลาอีก 4 วันระหว่างนี้มีการงดเยี่ยมทางโรงพยาบาลไม่ให้ใครเข้าใกล้โดยเฉพาะลูกๆหรือเด็กเล็กๆเพราะว่าการมีแร่อยู่ในร่างกายอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้แม้จะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ห้ามเข้าใกล้ใครเป็นระยะเวลากว่า 2 สัปดาห์ค่ะ